Hey everyone, Elon here. I need to talk to you about something really important.
วันนั้น ครึ่งหนึ่งของอินเทอร์เน็ตล่ม โอเค เช้าวันที่ 20 ตุลาที่ผ่านมา ชาวอเมริกันหลายล้านคนตื่นขึ้นมา และพบว่าครึ่งหนึ่งของอินเทอร์เน็ตหยุดทำงานอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย และไม่ใช่การพูดเกินจริงเลยครับ เพราะทุกอย่างตั้งแต่แอปสั่งกาแฟ ไปจนถึงระบบเช็คอินสนามบิน ดับสนิท กริ่งประตูอัจฉริยะไม่ตอบสนอง แอปสั่ง Starbucks ใช้ไม่ได้ คนเปิด Venmo จะโอนเงินก็ล่ม คนเทรดคริปโตเปิด Coinbase ไม่ได้ แม้แต่ Disney Plus Facebook Hulu Snapchat ก็ดับพร้อมกันหมด เว็บไซต์อย่าง The Wall Street Journal ยังเข้าไม่ได้เลย และที่บ้ากว่านั้นคือ มันเกิดขึ้นเพราะศูนย์ข้อมูลเดียวที่อยู่ในรัฐเวอร์จิเนียของสหรัฐ ใช่ครับ แค่ศูนย์ข้อมูลเดียวบนชายฝั่งตะวันออก กลับสามารถทำให้บริการอินเทอร์เน็ตทั่วโลกหยุดทำงานได้พร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นในสหราชอาณาจักร ยุโรป หรือแม้แต่ไต้หวัน ทุกคนโดนหมด ก่อนเข้าเทคนิค มาลองคิดกันดู ตอนนั้นคุณกำลังทำอะไรอยู่ เช็คอิน flight สั่งกาแฟ เปิด Disney Plus หรือโอนเงินให้เพื่อนใน Venmo ลองคอมเมนต์บอกหน่อย เพราะนี่คือเหตุการณ์ที่กระทบคนหลายร้อยล้านคนทั่วโลก และส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่าทั้งหมดนี้มาจากจุดเดียวกัน แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง เพื่อให้เข้าใจง่าย เมื่อคุณเปิดแอปหรือเว็บไซต์ คุณไม่ได้ต่อเข้าบริษัทนั้นโดยตรง คุณกำลังต่อไปยังคลาวด์หรือก็คือคอมพิวเตอร์ของบริษัทอื่นนั่นเอง และในโลกใบนี้เจ้าพ่อคลาวด์คือ Amazon Web Services บริษัทลูกของ Amazon ที่ถือครองศูนย์ข้อมูลมหึมาทั่วโลก บริษัทต่างๆ อย่าง Delta Airlines Disney Snapchat Netflix ไม่ได้สร้างระบบเอง แต่เช่าใช้จาก AWS ทั้งหมด ลองนึกภาพว่า แทนที่ร้านอาหารแต่ละร้านจะมีครัวของตัวเอง พวกเขาเช่าครัวจากอาคารครัวกลางขนาดยักษ์อย่างเดียว สะดวกกว่า ถูกกว่า ประสิทธิภาพสูงกว่า แต่ถ้าวันหนึ่ง ครัวใหญ่นั้นไฟไหม้ ร้านอาหารทั้งหมดก็ทำอาหารไม่ได้พร้อมกัน ทั่วเมืองดับครัว และนั่นแหละครับ ที่เกิดขึ้นในวันนั้น AWS ครองตลาดคลาวด์กว่า 32%ของทั้งโลก เกือบ1ใน 3 ของอินเทอร์เน็ตพึ่งพาโครงสร้างของบริษัทเดียว และเมื่อมันล่ม โลกทั้งใบก็สั่นสะเทือน สาเหตุจริง ๆ คืออะไร AWS ระบุว่าเกิดจากระบบย่อยภายในที่ใช้ตรวจสอบสุขภาพของเครือข่ายและ load balance แปลเป็นภาษาคนง่าย ๆ ก็คือ ลองจินตนาการว่าอินเทอร์เน็ตคือทางหลวงที่รถนับล้านคันวิ่งอยู่ รถแต่ละคันคือคำสั่งจากผู้ใช้ เช่นการเปิดเว็บ หรือกดสั่งแอป และตรงสี่แยกใหญ่ ๆ จะมีตำรวจจราจรที่คอยโบกรถ ให้รถไม่ติดและไม่วิ่งชนกัน ตำรวจพวกนี้ก็คือ load balance แต่ระบบที่คอยตรวจสอบตำรวจเหล่านั้นดันพัง มันไม่ได้เงียบไปเฉยๆ แต่กลับส่งสัญญาณผิดว่าตำรวจทุกคนล้มเหลว AWS ก็เลยดึงตำรวจออกจากถนนทั้งหมด ผลคือ การจราจรอินเทอร์เน็ตติดขัดทั่วโลกในไม่กี่นาที แอปที่ใช้บริการ AWS หลายตัวพร้อมกัน ก็พังตามแบบโดมิโน จากสหรัฐไปถึงยุโรป และเอเชีย ผลกระทบที่ตามมา สนามบินทั่วอเมริกา ผู้โดยสารเช็คอินไม่ได้ บางคนถึงขั้นตกเครื่อง บ้านเรือน กล้องวงจรปิด กริ่งประตู และเทอร์โมสมาร์ทใช้ไม่ได้ ร้านกาแฟ สตาร์บัคแอปล่ม คนสั่งกาแฟเช้าไม่ได้ เด็กๆ เล่น Roblox ไม่ได้ Disney Plus ดูไม่ได้ แอปการเงิน Venmo Coinbase Robinhood ล่ม เว็บไซต์ข่าว Wall Street Journal New York Times เข้าไม่ได้ แม้แต่ Amazon เองก็โดน เว็บไซต์ amazon.com ล่มด้วยตัวมันเองด้วย ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ระบบอินเทอร์เน็ตกว่า1ใน 3 ของโลกหยุดนิ่ง และผู้คนหลายร้อยล้านคนไม่รู้จะทำอะไรต่อไปนอกจากการรอ จุดเปราะบางของโลกดิจิทัล เหตุการณ์นี้เปิดโปงความจริงที่น่ากลัว อินเทอร์เน็ตของเราบอบบางกว่าที่คิด บริการสำคัญทั้งหมดผูกอยู่กับบริษัทเพียงไม่กี่เจ้า โครงสร้างกระจุกตัวอยู่ในศูนย์ข้อมูลไม่กี่แห่ง แค่จุดล่มเดียวก็ทำให้ระบบทั่วโลกพังได้เหมือนโดมิโน มันเหมือนถ้าทวีปอเมริกาเหนือพึ่งโรงไฟฟ้าแห่งเดียว แล้ววันหนึ่งโรงไฟฟ้านั้นดับ ทั้งทวีปมืดสนิท ไม่มีใครออกแบบระบบแบบนั้น แต่ตอนนี้เรากำลังทำแบบนั้นกับอินเทอร์เน็ตอยู่จริง ผลกระทบทางเศรษฐกิจ ทุกชั่วโมงที่ AWS ล่ม บริษัททั่วโลกสูญเงินมหาศาล Amazon ขายของไม่ได้ สายการบินออกตั๋วไม่ได้ ธนาคารทำธุรกรรมไม่ได้ รวมความเสียหายแล้วอาจแตะพันล้านดอลลาร์ในวันเดียว และยังไม่รวมคนทำงานรีโมทที่เข้าเครื่องมือไม่ได้ บริษัทต้องจ่ายเงินเดือนให้พนักงาน ที่ทำงานไม่ได้เลย ผลกระทบทางจิตใจสำหรับคนรุ่นใหม่ มันอาจแค่เรื่องน่ารำคาญ แต่กับผู้สูงอายุที่ไม่คุ้นกับเทคโนโลยี การที่ระบบทุกอย่างพังพร้อมกัน มันคือความเครียดและความกลัว พอทุกอย่างในชีวิตประจำวันตอนนี้อยู่บนออนไลน์หมดแล้ว ตั้งแต่การแพทย์ ธนาคาร ไปจนถึงตัวเครื่องบิน เมื่อระบบเหล่านี้พังพร้อมกัน มันไม่ใช่แค่ความไม่สะดวกอีกต่อไป แต่มันคือความเสี่ยงด้านชีวิตจริงแล้ว แล้วเราจะทำยังไงต่อไป ผู้เชี่ยวชาญเสนอว่า โลกต้องลงทุนกับระบบสำรองซ้ำซ้อนให้มากขึ้น ไม่ใช่ให้ทุกอย่างพึ่ง AWS รายเดียว แต่สร้างทางสำรองที่ทำงานได้ทันทีเมื่อระบบหลักล่ม แต่ในโลกของธุรกิจ การทำแบบนั้น แพง หลายบริษัทก็เลยเลือกเสี่ยงประหยัดตอนนี้แทนปลอดภัยระยะยาว และทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เราจะได้เรียนรู้ซ้ำอีกครั้งว่า เทคโนโลยีที่เราพึ่งพาได้ทุกวัน อาจไม่เสถียรเท่าที่เราคิด สรุปสุดท้าย แค่ศูนย์ข้อมูลเดียวในเวอร์จิเนีย ก็สามารถทำให้โลกทั้งใบชะงักได้ และนี่คือคำเตือนที่ชัดเจนที่สุดว่า โลกดิจิทัลของเราเปราะบางเพียงใด
ตอนพิเศษ Internet Fragility ความเปราะบางของเครือข่ายโลก อินเทอร์เน็ต เทคโนโลยีที่เชื่อมต่อมนุษย์ทั้งโลกให้กลายเป็นหนึ่งเดียว แต่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ของมัน กลับเปราะบางกว่าที่เราคิด จุดเริ่มต้นของเครือข่ายโลก ย้อนกลับไปเมื่อกว่า 50 ปีก่อน อินเทอร์เน็ตถือกำเนิดขึ้นจากโครงการของกองทัพสหรัฐในชื่อ ARPANET มันถูกออกแบบมาเพื่อเชื่อมโยงศูนย์ข้อมูลหลายแห่งเข้าด้วยกัน เพื่อให้รอดจากสงครามหรือการโจมตีทางกายภาพ แต่ใครจะคิดว่าในศตวรรษที่ 21 อินเทอร์เน็ตกลับกลายเป็นระบบเดียวที่ทุกอย่างของโลกผูกติดไว้แทบทั้งหมด ตั้งแต่ธนาคาร สายการบิน โรงพยาบาล ไปจนถึง AI ที่คุณใช้อยู่ตอนนี้ ทุกอย่างล้วนวิ่งอยู่บนเส้นใยแก้วนำแสง เพียงไม่กี่เส้นใต้ทะเล ใยแก้วนำแสงใต้ทะเล เส้นเลือดใหญ่ของโลกดิจิทัล ทั่วทั้งโลกมีสายเคเบิลใยแก้วนำแสงใต้ทะเลมากกว่า 400 เส้น ทอดยาวกว่า 1.3 ล้านกิโลเมตร เชื่อมทุกทวีปเข้าด้วยกัน เส้นเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้เราดู YouTube จากอีกซีกโลกได้ในไม่กี่วินาที หรือโอนเงินข้ามประเทศภายในชั่วพริบตาเดียว แต่ในความเป็นจริง จุดเชื่อมต่อของมันเปราะบางมากกว่าที่คิด สายเคเบิลใต้ทะเลบางเส้น มีขนาดไม่ต่างจากสายไฟบ้าน แต่เป็นทางผ่านของข้อมูลมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์ต่อวัน และเคยมีเหตุการณ์จริงมาแล้ว ที่สายเคเบิลขาดเพียงเส้นเดียว ส่งผลให้ประเทศทั้งประเทศ หลุดออกจากโลกออนไลน์ เมื่อสายเคเบิลใต้ทะเลขาด ปี 2008 สายเคเบิลใต้ทะเลในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนขาดสองเส้นทำให้การเชื่อมต่อของอียิปต์ อินเดีย ปากีสถาน และอีกกว่า 10 ประเทศ ช้าลงกว่า 70%ภายในไม่กี่นาที หรือในปี 2023 เยเมนเน็ต ประเทศเยเมนทั้งประเทศถูกตัดขาดจากโลกอินเทอร์เน็ตนานกว่า 48 ชั่วโมง เพียงเพราะสายเดียวที่เชื่อมต่อกับยุโรปถูกตัดเสียหาย ที่น่าตกใจคือ ไม่มีระบบสำรองจริง ๆ ถ้าเส้นหนึ่งขาด โลกจะรอให้เรือซ่อมเคเบิลไปลากขึ้นมาจากใต้ทะเลลึกกว่า 5,000 เมตร ซึ่งใช้เวลาเป็นสัปดาห์ ศูนย์ข้อมูลเพียงไม่กี่แห่งควบคุมโลกทั้งใบ ข้อมูลส่วนใหญ่ในโลกไม่ได้อยู่ในอากาศ แต่เก็บไว้ใน Data Center เพียงไม่กี่แห่ง ซึ่งกระจุกตัวอยู่ในประเทศมหาอำนาจ เช่น สหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะรัฐเวอร์จิเนียตอนเหนือ เนเธอร์แลนด์ สิงคโปร์ และไอร์แลนด์ AWS Google Cloud Microsoft Azure Meta ทั้งหมดมีศูนย์กลางหลักไม่ถึง 20 แห่งทั่วโลก นั่นหมายความว่า ถ้าศูนย์ Data Center หลักล่มจากภัยธรรมชาติ หรือความผิดพลาดของระบบไฟฟ้า หรือการโจมตีทางไซเบอร์ โลกออนไลน์จำนวนมากอาจดับสนิทในชั่วขณะเดียว จุดเปราะบางที่ไม่เคยถูกพูดถึง สิ่งที่ทำให้โลกออนไลน์เปราะบางที่สุด ไม่ใช่เทคโนโลยี แต่คือการรวมศูนย์อำนาจ อินเทอร์เน็ตที่เคยถูกออกแบบให้กระจายตัว วันนี้กลับถูกรวมไว้ในมือของบริษัทไม่กี่แห่ง Google ควบคุมการค้นหา Amazon ควบคุมโครงสร้างคลาวด์ Meta ควบคุมการสื่อสาร Microsoft ควบคุมระบบองค์กร เมื่อพวกเขาล่ม โลกก็แทบจะหยุดหมุน การโจมตีเพียงครั้งเดียวสามารถเขย่าโลกได้ ในปี 2021 การโจมตีทางไซเบอร์กับบริษัท Fastly CDN รายใหญ่ทำให้เว็บไซต์ระดับโลกอย่าง CNN Amazon Spotify The Guardian และ Reddit ล่มพร้อมกันทั่วโลก แค่ CDN ตัวเดียวล่ม ก็ส่งผลให้ครึ่งหนึ่งของอินเทอร์เน็ตดับชั่วคราว ลองจินตนาการดู ถ้าเป้าหมายต่อไปคือ AWS หรือ Google Cloud ล่ะ เรากำลังอยู่ในโลกที่ปุ่มเดียวสามารถปิดอินเทอร์เน็ตของโลกทั้งใบได้ จะเป็นอย่างไรถ้าโลกไม่มีอินเทอร์เน็ต ถ้าสายเคเบิลหลักทั้งหมดเสียหาย ระบบธนาคารจะหยุดทำงาน ตลาดหุ้นจะปิดลง ระบบขนส่ง การบิน และโลจิสติกจะล่ม แม้แต่ดาวเทียมและ AI ที่ควบคุมด้วยคลาวด์ก็จะกลายเป็นเพียงก้อนโลหะไร้ชีวิต มนุษย์ยุคใหม่จะพบกับความเงียบทางดิจิทัลครั้งแรก ไม่มีสัญญาณ ไม่มีข้อมูล ไม่มีการเชื่อมต่อ ทางออกคือ อินเทอร์เน็ตยุคใหม่ต้องกระจายตัว แนวคิดใหม่ที่เริ่มเกิดขึ้นแล้วคือ Decentralized Internet หรืออินเทอร์เน็ตแบบกระจายศูนย์ เช่น Starlink ของ Elon Musk ที่ใช้ดาวเทียมเล็กหลายพันดวงเชื่อมโลก IPFS และ Web3 ที่ให้ข้อมูลอยู่ในเครือข่ายผู้ใช้ทั่วโลกไม่ต้องพึ่งศูนย์กลางเดียว มันคือความพยายามจะสร้างอินเทอร์เน็ตที่อยู่รอดได้ แม้บางส่วนของโลกจะดับลง
หากคนชอบเนื้อหาที่มีสาระความรู้ดีๆ ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตาม ช่อง dongtheexplorer และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ ในตอนถัดไป